มาสวัสดีครับพี่น้องปองปายสู่ทุกคนมาปอกบาลัดอีกคือเก่า กินก๋วยเตี๋ยวคือเก่าพี่น้องนี่ เส้นมาม่าผสมวุ้นเส้นนะพี่น้องมะ มาเด้อมากินน้ำบาลัดเด้อพี่น้องเผ็ดๆเลย อืมสุดยอดเลย มีพริกนี่ มีกะปิคือเก่าพี่น้องมามามา บาลัดกับแบกวาลายเลยพี่น้องเอ้ยมามา <laughs> ผักเต็มกระถางเลยพี่น้องวันนี้นี่ มีผักบุ้งผักยางหลายอย่างเลย มามามาเอาแดง แดงผสมเขียวก่อนพี่น้อง แดงมาอาจจะสาบมาหน่อยหนึ่งเด้อพี่น้องคือเก่าครับฝากกดไลค์กดติดตามปลาลัดหน่อยเด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวปลาลัดจะมีเมนูใหม่ๆมาสู่พี่สู่น้อง นี่ ยังห่อนคือเก่าพี่น้องเอ้ย เอามาสามห่อ บุญเส้นอีกครึ่งถุง <laughs> ทำเองนะครับผม แล้วก็ไง ยอด ผักบุ้ง ก๋วยเตี๋ยวทำเองนะครับผม แซ่บแซ่บ อืม อืม สุดยอดเลยพี่น้อง เฮ็ดเองกินเอง สุดยอดเลย อืม ยอดเลย อืม กับกะปิพี่น้องเลย อืม หมูตอนใหญ่ อืม สุดยอดเลยพี่น้องเลย อืม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามประหลัดเด้อพี่น้อง เพื่อประหลัดทางคลิปต่อไปผิดพลาดสิ่งใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องขอบคุณครับ